ได้ เอ้า พร้อมมาแล้ว
แหมไม่เกี่ยวเยอะที่อะว่าเลย
เดี๋ยวผมปืนเกี่ยวเสร็จแต่เดี๋ยวผมตักน้ำท้ายช่องหลบ เติมน้ำ
นี่แต่ป่าดีตาเป็นวันนี้เป็นวันนะ ลงค่าแล้วนี่ อยู่ไม่ติดเลยนี่
เดี๋ยวแหละวานไม่ต้องห่วงเลย ป่านี้เกินดองไม่เลือเลย
โอ้ท็อปใจแล้วครับ มาแล้วครับขาวพื้นครับ
เราเอานับเป็นตัวครับไม่ได้จากน้ำหนัก
ไอ้ยา
นับตะกอนับตะกอ
นับสกอร์กับนี่ของผม นับสกอร์
นับตะกอต้องมาเป็นลูก
มัน
<laughs> นาอ้วน
เป็นทุกนาเลยวะ ไอ้ยาใส่เล็ดเลย
ตกใจที่เต้อะ
ทุ่งลมออกมา
ทุกคนมีไป
นี่ ทุ่งลมออกมาเลย ตึ๊ดใจมันกดจังวะ
ตะมะเลยโอ้ทางปานสวยอ่ะ
ข้างปาน
ขึ้นมาก่อนเลยขึ้นมาก่อนเลยรุดเลย
ข้างปาน
ปานได้สวยปานได้สวย
ปานใจสวยๆ
เอาใครที่วัดที่เดียวว่าไม่ได้ตาวปลาไม่ได้ตาวเนี่ย
<laughs> เอาช่อง เอาไก่เย่งเข้าไปในปากปลา
ได้เรื่องเลย
ได้ใช่ไหม
มันโค้งมากเลย
ตรงนั้นกอง บังวะ
นั่นแหละดีอย่างจอยาก
งานเนี่ยรุ่นนังโจ
เอ้านี่บังคับแต่อย่างจอเลย
้
การพุ่มสัตว์ไปที่ปากเขา
เดี๋ยวตรงๆนะว่าเขา
เดี๋ยวมันหมุนอัตโนมัติ
ไก่ออโต้
โดนจริง
ไอ้ย่าไม่ติด กุ้งตายเลยรอบนี้
อ๋อเย้ย
อะไรวะ อะไรวะ
ปานนี้แล้ว
อะไรวะ
มึงก็โค้งมาเดียว
มันไม่ออกจากรูที่
นี่กองอยู่ที่บ้างเด็ก
อะไรวะ
เก๋า
เก๋าเก๋าเก๋าโอ
สาย้บัว
ใส่บัวเอาจานยอด
ลงข้างล่างขึ้นได้ข้างล่างขึ้นได้ด้วย อันข้างล่าง
เอากลางล่างกันกลางล่างกัน ไหน พี่ก๊อฟ
อ๋อ
พี่ก๊อฟมาเลยมาเลยพี่ก๊อฟ
ลูกโม่งลูกเป่าเป่าหัวโม่งเป่าหัวโม่ง
ว้าข้างปานปลาพี่ก๊อฟไหนโชว์เลยบ้างข้างปานนี่ข้างปานพี่ก๊อฟ
เป่าหัวโม่ง
เอาเดี๋ยวเขาฟังนี่ปากโค้งครับปากโค้ง
นี่ก็เอากล้องบ้างกันทีนี้ <laughs> ปลาคอง
ปากกดปากกด
เอ้ยปอพี่เดียวทุ่งลมออกเลย เออลองกุ้งลอง
นุกกันจังแต่ดูตานุกกันนุกจัง <laughs> นุกอยู่คนเดียวเลยเรานุกกันอยู่3 คน4 คน ตานุนุกอยู่คนเดียวเลย
ล่างแดงเลยเดินเลี้ยว
อ๋อ
พี่ ลูกพี่เขาพักก่อนครับบอกขอเวลาแป๊บ
เขามาอาบแดดครับ
<laughs> ที่นอนใหม่ครับนอนบนบกมันเชย แต่มานอนในเรือกันดีกว่า
Ayo cut saya.
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
อยู่นั่นตั้งแต่ไม่ยอม
นามี
อะไร
เก๋า
เขา
โอ้สายบัวงับ
งามงามเลย
มันลุกได้ตัวได้หลายตัวเลย
ใส่บัวใส่บัว
ปลาได้ตัว
ใครอย่ามาแก้ของผมนะปลาวินแต่เดียว <laughs>
เป็นจังบ้านเขา
ไม่ต้องเลง ตัวเจ้าจับใจนะซากเม็ด ไปถึงก็กินเลยเนี่ย ปล่อยไปก่อนผมบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ที่เลย
งั้นนะงั้นนะ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ อุ้ย
รุดก่อนเดียว
เอา
โอ้ย
ปลาพวงมาแล้ว
เฟ่มาแล้วครับบุฟเฟ่
ปลาพวง
พวงกำมิ้น
บุฟเฟ่
ไอ้กลางบานโอ้
โอ
หนึ่งสองสา
พวกกลางบานโอ้
้ย
มเลยมาแล้ว
ตกแบบนั้นมันเจ๊3 3 3ปึ๊บ ตกแบบนั้นมันเจยผมเก็บแต้มครับ
เอาโดนแล้ว
ได้ไป เอาเลย
โดนเปล่าอะของ
เอาไปเลย ไปเลย มาอีกรอบตอนนี้ ไปเลยพลทหาร กินเลยเนี่ย ปับพี่ก๊อฟดูอ่ะพี่ก๊อฟดูอ่ะยักก่อนทีนึง แล้วก็ทิ้งไว้สักพักก่อน
นู่น
ทิ้งไว้สักพักก่อน
นี่ของเท
อย่ารุด
แล้วก็ยักอีกทีนึงแล้วก็ทิ้งสักพักก่อน
นี่ของแท้นี่
เอากี่ตัวพี่ก๊อฟตอนนี้
เอาละโป้นะ
สัก3พอ ปลาปวง ผมทำหน้าที่ปลาปวงเอง
อ้ายา
ดูตึเลย
โอ้ข้างล่างลงข้างล่างโอ้
ข้างล่างนะนู่นตึเลยข้างล่างก่อนแต่อย่าตกใจแต่ไอ้นั้นลูกน้องมัน
เม็ดกอกเลยอ่ะ
เก็บแต้มครับผม เพื่อ ปลาพวง ไอ้ยา ไอ้ยาของไต ใช้ของไตก่อนครับ มันอย่างแรกครับ
ปลากับปลากับ ไม่ใช่กองแน่ปลากับ
มันอย่างแรงครับพอดี มันอย่างแรงกับกล้องไตมันอย่างแรง
วิ่งมาวิ่งมาบ้าง
วิ่ง
ตบตัวตีน้อง
ผมว่าของไตมากันแน่นี่มัน
พันมาเลย หน้าปากเก๋าเลย
ไอ้ยาปล่อยใจก่อนครับมึงนะ
ไปก่อนไปก่อน มีกระติดด้วย
ฟันเป็นสู้เปรียวกัน เล่โลโคคน เจ้าเหล่าผม มันไม่ปั้น ไอ้เลย หนกเก้า
ไม่รู้อะไรมาปลาเล็กๆปลาเป่า
ไอ้ยา
ปลาเป่า
เอาเป้าบ้าง
ปลาเป่า เอ้า
ไอ้ยา ถึงเลยโซ่ผมไปติดตา
ว้าทำได้ได้ปลาเป่า
สดี
มาเก้าเก้า
เอ้ย
ทีนี้ลองแก้มอย่าแข่งกัน
เอาไป
เอาทำไรอะปลาเป่า
เดี๋ยวผมตัก
เอาตักเอา
เอาปลาเป่าทำไรอะ
เอาปล่อยมัน
เอามาปล่อยก่อน
มันกินเบ็ดจะนู้นเลยนะมันนะ
โอ้
กินไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้
ย
ไอ้ยาเดี๋ยวตึง
กินไม่ได้เลย
ไอ้ยา
ว่าแหละยูโรแป๊กแรก เด้เดี๋ยวมึงมาแหละดิ
โดนข้างบน น้ำมันเดินเลยน้ำเดินเร่ง
เออ
ถ้ามันนี่
ไอ้ยาไอ้เป้า โยนเลย
เป้าพี่เป้าขึ้นมาทำไมพี่เป้า
พี่ป้อสัญญาใครยัง
เล่ตา
อัลลอฮ์ โคตรเป้าเลย โคตรเป้าเลยอันนี้ตัดอย่างเดียวตายเบ็ดนั้น
ปักมันนั่นหรือบ้าง
เก่งมันเก่ง
เก่งตัดอย่างเดียวเลยนี่
เทให้มัน
พี่เป้าสัญญาสายัน
เทให้มันรับไปให้มันลาบลมั่ง ไป
ผมไม่เครื่องไรเป็นเปล่าถึงกล้องผมพันกันเลย
ไปทำซาซิมิอะไร
มันครบวะ
ไม่ครับ
อะไรก็วิ่งเงิน
อีสักทีกันกดมากๆเลยมึงอ่ะกดมึงเลย เบ็ดโจกไว้พัน
เดี๋ยวมึนอยู่ตอนนี้กูกำลังมึนอยู่คุยไปดีไหม
ยังปิดแต่มาเปล่าเนี่ย
มันไม่ใช่ว่ามีดแต่ว่าคือ
อะโตยอะโตย
ห่างแก๊ง
1 2 3 4แตก
ตัดไหม
1 2 3 4อ่ะ
เนี่ยตัดไหม
แตก
ตัดแน่ ไปสูกันนะ ไม่เอาไปสูออกเลยวิเยอะ ไปสูออกจาก ลำตัวก่อน
เฮ้ยใจเย็นที่วัยรุ่น
อ๋อเก่งนู่น
เลยนี่เละตา
นี่แหละปลาพวงมาเลยนี่
เละตา ตัวอยู่ของผม
ตรงนี้ไม่เด็ดนี่ ยังไม่กล้าบอกเลยมันมีคนง่วนอยู่ <laughs> ที่งานเขาเปล่าอยู่ไม่เบื่อ เขาเปล่าไม่สปีดโบ๊ทกล้าไหม
ตัวมันมาไหม เหลืองๆไหม นั่นนะ
ไม่ลูกกัง ฮะ ตกใจดิ เจอฝูงข้างบ้านแล้วจะหนาว อังโจไปไหนบ้างอังโจ
เรา
นายลงไปถึงที่นี่กินเลย
ได้ตัวนึงไปเลยนางโยนะ
ห่างแก๊งอ่ะ
เอารุดซะ ปับ เจอหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้าน
เจอหมู่บ้านปลาได้นะ
เจอหมู่บ้านเลย ไป
ดีจัง
ไม่ธรรมดาเก๋า เก๋าขึ้นมาแล้ว
งานกองงานกองงานกอง
แม่เก๋ามาแล้ว ตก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  มีไซส์ครับมีไซส์เก๋ามาแล้วอะไรอ่ะ
เก๋า
เก๋า
โชว์ดิพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิโชว์ดิเสียบปะ เสียบดิเสียบดิเสียบดิเดี๋ยว
ว่าแล้วปลาหมักหนักละมัง ติดกลางลำ
เป็นลำเลยครับผมนี่ ลำเบลเลอร์เลยนี่หางแข็งแล้ว
ไม่ลุกเลย
แข็งแล้ว ไม่ตาย นี่
มาแล้วครับแป๊บ
มาเป็นสิบแล้วครับ โอ้ โอ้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 มิดเลยมิดด้ามเลยนี่แบบนี้นี่ แบบนี้มิดด้ามเลย
เอาดิ
โอ้ โอ้ เอ้ยแบบนี้เต็มพวงแน่เลยกันอย่างนี้ กันอย่างนี้เต็มพวงแน่เลย
ตามมา โดนใจเออ
เมาะตะเมะตะมุตะมิ นี่ ตามด้วย ข้างปานข้างปาน กินไหมยศ
กลับไปเลย
เย้ยเย้ยเย้ย เย้ยว่ามาก
วงเดียว ปลาละ โอ้ยเจ็บเลย
เย้ยว่ามาก
ไปได้เลยอู้จ่า
ขี้ไม่ตีอ่ะ อ่ะ
โอเค
เอามันกินแต่ตอนนี้นะ เนี่ยน้ำ
อังเก่ง พอลากกลับมามันตามมากินไง ไอ้ทีมงานอย่างอังเก่งกินได้แบบนี้ กินได้แบบเรา
แล้วมึงเกิดกูตาย
มากันปลาพวง
อ้าวสอง
สองตัวสองตัว ชั่วโมงนี้อ่างแข้งนำทีมครับ
อย่าเลยกับมันล่ะเดี๋ยวมันติดรถจะได้เดี๋ยว
อย่ารุนแรงอย่ารุนแรง มอตบะ
มา
มอตบะ สรุปผลงาน นี่
สรุปลงก่อนเร็ว
เอาไก่ท้ายลูกกันท้ายลูกกันเลย
เก๋าสวยๆ
เอาเร็ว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 
เป็นเปียเป็นไหนเลย
แบ่งเป็นสีกอง อังจอไซโล
นี่2 โลนะตัวนี้
ไซโลไซโล
เฮ้ย
นี่
ปุ๊บ
เนี่ย
ตัวนี้อนาคต10 ปีใช้2 โลครับ <laughs> ทีมงาน เสร็จแล้ว
หมดแรง
คุ้มครับคุ้มอยู่แล้วถ้าใจรักเหรอ